สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการสอนตัดผมฟรี ผมช่างใหญ่นะครับวันนี้จะมาสอนตัดผมทรงทวิกกี้ทุยกลางนะครับ วันนี้ได้รับเกียรติจากคุณเนตรนะครับอุบลราชธานีนะครับ มาเป็นเกียรติและก็ไปเป็นนางแบบให้เพื่อนๆได้รับชมนะ ก็มีงานประจำอยู่แล้วก็ไม่สะดวกให้เห็นหน้านะครับเพราะฉะนั้นก็ โฟกัส นะครับหรือว่ามาดูวิธีการสอนตัดผมของช่างใหญ่ดีกว่านะครับแล้วก็ ปัญหาที่คุณเนตรประสบตอนนี้ก็คือผมบางลงนะครับเมื่อก่อนก็ตัดเป็นทรงฟาร่าประจำหรือว่าทรงยูนิเซ็กนะ ต่อมาเมื่อผมบางลงนี่ก็เหลือแต่สั้นนะที่จะสั้นยังไงให้ดูสวยงามนะครับ มาดูนะครับว่า ช่างคนเดิมเขาตัดทรงอะไรมาช่างคนเดิมเขาตัดเป็นทรงนะครับ บ๊อบสไลด์นะครับ แล้วก็ผสมทวิกกี้หน่อยๆนะปิดหูนะครับทีนี้ช่างใหญ่มองว่า ความทุยเนี่ยบริเวณเนี้ย ผมยาวกี่นิ้วอ่ะ4 นิ้วอ่ะ ก็เอาความยาวจุดทุยนี้ไว้เท่าเดิมนะคือยกลอยสูงๆเลย นะครับบีบให้เป็นทุยสูงไว้นะครับ แล้วก็ความยาวลากไซเนี่ยนะครับช่างใหญ่จะเล็มออกแค่นิดเดียวนะครับนะครับ จะได้ไม่สั้นมากจนเกินไป นะครับความยาวนะครับ ด้านหน้าเนี่ย ของเดิมเขาอยู่ประมาณต่ำกว่า คิ้วประมาณสัก เซนหนึ่งนะครับเดี๋ยว ช่างใหญ่จะยก ขึ้นมานะครับตัดตรงๆเลยนะ ผมศีรษะนี้คือตัดตรงๆเลยนะครับไม่มีการสับ ตัดซิกแซกหรือว่าตัด ฟันปลานะครับ ตัดตรงๆเลยนะครับ ช่อที่หนึ่งครับ โน้มไปข้างหน้านะช่อที่สอง นะครับ แล้วช่อที่สาม ความยาวกี่นิ้ว นะครับความยาว ข้างบนนะครับมีอยู่แค่3 นิ้วนะครับ ตัดเลยนะครับ โน้มไปนะครับ ตัดเลย3 นิ้ว แสกกลางครับ แสกกลางครับแล้วก็ ยกโน้มไปข้างหน้าเล็กน้อยแล้วตัดนะครับ แถวที่หนึ่ง ด้านข้าง แถวที่สอง แถวที่สาม แล้วค่อยๆหมุนมาทีละแถว หมุนมา แล้วก็ตัด ปลายๆออกก็พอนะครับด้านหลังนะ อย่าเยอะนะครับ เพราะอะไรเราจะยกนะครับ ยกสูงๆนะครับ เพื่อรักษาความทุยนะครับความยาวไว้เนี่ย เอาไปปลายออกก็พอนะครับ หมุนตัดนะครับ8แถวมาเรื่อยๆนะครับ ยก90องศาใกล้ลายอยู่นี่ครับ นะครับ ลูกค้าบอกเอาสวยๆ เอาสวยๆนะครับก็
โจทย์ยาก
โจทย์ยากนะครับ ทีนี้เราก็ตัดนะครับ ยกขึ้นนะครับตัดเลย
แล้วเอาไป
ใกล้ลายอยู่นี่ตัดครับ
ว่า มาต่อ
โค้ง ก้มลงครับพี่
ข้าวย่าง เรียบร้อยครับ
ใกล้ลายอยู่นี่ นะครับ ผมนะครับ ทรงนี้ศีรษะนี้นะครับห้ามลงเทคนิคนะ ตัดตรงๆอย่างเดียวนะครับ ตัดตรงๆขึ้นทรงสร้างแพทเทิร์นให้เป็นรูปเป็นทรงอย่างเดียว นะครับห้ามบางเด็ดขาดนะท่องไว้เลย นะครับ ตัดหมุนตัดไปเรื่อย
อีกกี่เดือนดัดได้
ยกตัด 3 เดือน4 เดือนก็ตัดทีพี่
ดัดได้ไหม
ครับพี่ผมก็ยาวแล้วมันไม่เป็นทรงแล้วทุยจะห้อย
ดัด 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 ดัด
ดัดได้ครับพี่ ทีนี้นะครับ ด้านข้างเนี่ย เราก็จะตัดขึ้นมาเลย ตัดขึ้นมากลางหูเลยนะครับตัดเลย ตัดขึ้นไปเลย นะครับ ด้านหน้า หวีลงมาเลย0 องศานะครับ ตัดระดับไหน ต่ำกว่าคิ้วเส้นหนึ่งตัดขึ้นมาเลย นะครับ หนานิดนึงก็สไลด์หน่อยนิดเดียว สไลด์ให้ซอฟต์ๆหน่อยนะครับ ให้มันดูเป็นธรรมชาติอย่าให้มันหนาเกินอย่าให้มันแข็งเกิน ไม่ใช่ว่า ผมลูกค้าบางไม่รู้จะตัดยังไงไม่รู้เริ่มยังไง ไม่กล้าสไลด์เราก็ตัดตามเบสิกทฤษฎีที่เรา เรียนมาแล้วก็ออกแบบนะครับ สวยแล้วพอ นะครับ ผมไม่ได้ปลดล็อกหรือว่าพี่อ้วนเนี่ยเอาปลดล็อกก่อนโอเคลืมปลดล็อก โอเคขยับล็อกแล้ว โอเคนะครับแล้วก็ เห็นนะ ตัดจุดที่เราจะตัด คีบมานะครับแล้วก็ตัดซิกแซก ตัดซิกแซกชึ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 ก ครับ ฐานล่างไม่ต้องตัดตรงนะตัดซิกแซกนะครับ เพื่อให้ผมมันอะไรให้ผมมันเป็นธรรมชาตินะ ถ้าเราตัดตรงมันจะเป็นเส้นตรงมันจะแข็งเกินไปแล้วก็ตัด point cutting ช่วยด้วย นะครับ อย่าสั้นนะครับ ความยาวจากฐาน
โอ้ข้างนอกโคตรร้อน
จากตีนผมยาวมานะครับ1นิ้วนะ โดยประมาณนะครับ1นิ้วนะครับอย่าสั้น สั้นจะไม่สวยอีกนะครับ ให้เหลือยาวที่สุดยิ่งดีนะครับตรงนี้ เราแค่เก็บอะไรเก็บรายละเอียด ตัด point cutting นิดๆ สวยแล้ว สวยแล้วก็ไป ทรงนี้จะเปลี่ยนแปลงนะครับตรงไหนครับบริเวณจุดจรนะ กับความยาวส่วนหน้านะครับแล้วก็ด้านหลัง นะครับ ค่อยๆพอยออก point cutting นะครับ มาดูด้านข้างทีนี้ ด้านข้างจำได้ไหมเราตัดฝั่งนู้นไว้เท่าไหร่ครึ่งใบหู นะครับเราก็มาตัดฝั่งนี้ครึ่งใบหูเทไปข้างหน้าเล็กน้อยนะครับ ห้ามตัดตรงนะตัดตรงไม่สวยนะครับจะเหลือแต่หน้า เพราะตอนนี้ก็เหลือแต่หน้าอยู่แล้วเราก็ตัดให้มันอะไรให้มันสวยงามนะ ประมาณนี้นะ วีข้ามมา เริ่มตัดตรงไหนเริ่มตัดบริเวณกลางหูเนี่ยแล้วก็แบ่งหูออกนะครับแบ่งผมส่วนหน้าหลังใบหูออกไปก่อนนะ สำหรับมือใหม่นะ ครับแต่สำหรับที่มืออาชีพอ่ะ เขาก็จะตัดตรงๆไปเลยนะเทหน้าไปนิดนึงนะครับตรงไปเลย โชะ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 ไปเลยนะครับ แล้วก็ทำยังไงกรีดผมชั้นที่1ลงมา ผมตรงเนี้ยหนาอยู่ นะครับมีผม3สี มีสีดำน้ำตาลขาวนะครับ แล้วก็สไลด์ไปนะครับเราอย่าไปหลงนะว่าเอ๊ะ มันบางไปหรือเปล่ามันหนาไปหรือเปล่า แล้วก็ตัดให้มันพอดีค่อยๆ clip cutting ออกเบาๆลดให้ผมอะไรให้ผมเนี่ยที่ผมหนาๆอยู่ตรงจอเนี่ยให้มันเบาบางลง มัน soft ลงไปนะครับค่อยๆสไลด์ ใจเย็นๆแต่งไปด้วยกรรไกรด้ามเดียวนะครับเอาสวยแล้ว สวยแล้วทำยังไงนะครับ แล้วก็มากรีดผมมาด้านหลังอ่ะ กรีดผมมานะครับก็ คีบ ตัด ซิกแซก คีบตัด
ไหนอะลูก
คีบ ตัดซิกแซก
ครับ
ดูตรงไหน ยาวไปตรงนี้ก็เล็มออก
ใช่ครับ
ตรงนี้ตีโค้งเป็นรูปตัวอะไร
500 ครับ
ตีโค้งเป็นรูปตัวอะไรตัวยูค่อยๆพลอยออกนะ
ใช่ครับ
มันจะสวยนะครับสวยแบบ
อาจารย์ที่สอนอยู่
สวยกับการตัดตรงนะ
ที่อยู่ใน YouTube อะครับ
ครับ แล้วก็ตรวจดูว่าอะไร ว่าตรงกลางอ่ะกลางใบหูยาวเท่ากันไหมเนี่ยดึงดูเนี่ย
ว่าง เปิดทุกวันครับ
ดึงเท่าไหร่ดึงแค่45องศาหรือดึง 0องศาก็ได้นะ
ตั้งแต่ 10 โมงเช้าจนถึง 2 ทุ่มครับ
ดู เอาเท่าหรือยังเอาเท่าแล้วหลังใบหูตรวจเลยเท่าไม่เท่า
แต่ยกเว้นวันออกหน่วยวันต้องบ่ายถึงหลังเที่ยง
เท่าไม่เท่าเอาเท่าแล้ว นะครับค่อยๆเช็คใจเย็น
ถ้า ตัดผม
ไม่ต้องรีบนะ
ก็จะ
ต้องจองไว้ก่อน
นะครับ แล้วก็อะไรแบ่งชั้นที่2ลงมา2ลงมาก็ตัดอะไรตัดพอยต์
ต้องจองก่อนครับเพราะว่าอย่างทุกอาจารย์ก็ตัด
นะครับแล้วก็ปล่อยลงมา ตัดระดับไหนต่ำกว่าคิ้ว
วันเดียวก็ได้
ต่ำกว่าคิ้วประมาณสัก1 เซนนะตัดพอยต์ออกไป แล้วก็สไลด์ไปมานิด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 เดียว อย่าเยอะ อย่าเยอะ
ผมยาวเปล่าครับ
อย่าเยอะประมาณนี้พอแล้ว
แล้วก็ค่าสระฟอยล์อาจารย์ตัดผมหัวละ500 ค่ะ
นะครับก็ กรีดลงมานะครับกรีดชั้นที่2ลงมาครับกรีดลงมาแค่มาอะไร
ค่ะจองวันและเวลาก่อนเข้ามาทำ1วันนะคะ
แค่มายกเชื่อมเฉยๆนะยกดู มีไม่มี นะครับมีไม่มี ตัด ซิกแซกไปปลายนิดเดียว
ทางร้านเนี่ยค่ะ ทางร้านเนี่ยค่ะจะเป็นอาจารย์ใหญ่คนที่ตัวอ้วนๆใส่แว่นนะคะเพราะว่าใน YouTube มันจะมีทั้งหมดหลายอาจารย์มากแต่
สวยหรือยังอ๋อสวยแล้วตรงด้านหลังเนี่ยท้ายทอยเนี่ยนะครับพยายามยกขึ้น นะครับต้องการให้ทุยมันกลางใช่ไหมเรายกขึ้นมาเท่าไหร่90องศาเลย90 องศา
นั่นแหละค่ะถ้าเป็นเขาชื่ออาจารย์ใหญ่อะค่ะที่เป็นผู้ชายใส่แว่นตัวใหญ่ๆอะค่ะ
นะครับแล้วก็ตัดซิกแซกเอา ที่ๆนะ ครับแล้วก็ตีโค้งมา
นั่นแหละค่ะชื่ออาจารย์ใหญ่
โค้งเป็นรูปตัวอะไรตัว U นะครับเนี่ย โค้งตามรูปศีรษะนั่นเองนะครับ
ใช่ค่ะ
ค่อยๆยกขึ้นมาใจเย็นนะ ค่อยยก
ที่ตัวใหญ่ๆนะคะก็จะมีอาจารย์ใหญ่อาจารย์โกมีหลายท่านเลยอยู่ใน YouTube อะค่ะ
นะครับแล้วก็เช็คดู เช็คดูนะครับ เช็คดู ตัดแนวอะไรตัดแนวตั้งยกเช็คแนวนอนนะ
ใต้ ลิงก์วิดีโอค่ะเขาจะมีเป็น บอกอาจารย์อยู่ค่ะว่า ค่ะค่ะลองดูนะคะถ้าวันไหนว่างก็
ข้างหน้าพี่ชอบย้อยมันหรือชอบยกกระบังยกเสยๆ
ยก
ลองโทรมาจอง
ไปเลยนะ
ยกหน่อยยกหน่อยค่ะ
คิว
โอเคนะครับวันนี้
เพราะว่าร้าน
ถ้าอยากจะไดนะครับไดเสยไปข้างหลังให้ดูนะ
ทางร้านเปิดทุกวันแต่อาจารย์เขาไม่มา
แล้ว
ด้วยหวี
ทุกวันนะ กลัวจะมาเสียเที่ยว
กระดูกนะครับ ถามว่าข้างหน้าควรจะยกกระบังหรือจะควรจะย้อยถ้าแดดร้อนก็ย้อยลงมาหน่อยฝนตกแดดออกย้อยหน่อยนะครับแต่ว่าถ้า สถานการณ์ปกติลมเย็นๆตอนเช้าๆก็เสยไปหลังบ้านก็ได้นะครับ พี่เซนตื่นมาเนี่ย ลูกค้าให้เป๋ไปฝั่งนู้นนะครับ ทีเนี้ย
ลองดูแล้วแต่
ลูกค้าถามหนึ่ง ผมตรงเนี้ย ศีรษะของลูกค้าเนี่ยควรดัดหรือไม่ ดัดให้ผมมันเป็นลอนหรือดัดให้มันเนื้อผมมันเยอะขึ้นได้ไหม
ดัดได้ไหม
นะครับสอบถาม ผู้ป่วยก่อนนะครับหรือว่าลูกค้าก่อนว่า ผมศีรษะเขามีปัญหาหรือเปล่า ถ้าเขามีประวัติการรักษากับคุณหมอคลินิกหรือว่าตามโรงพยาบาลนะ ไม่ควรดัดนะ กลัวนะครับน้ำยาดัดจะเข้าไปทำลายรากผมนะ ครับถ้าเขารักษานะถ้าเขาบางปกติ บางมาแต่กำเนิดปกติไม่มีประวัติการรักษาหรือเป็นป่วยด้วย โรคเชื้อราหนังศีรษะร่วงอะไรก็แล้วแต่นะก็ดัดได้ ถ้ามีประวัติการรักษานะไม่แนะนำนะ ไม่ต้องไปอยากได้ตังค์ลูกค้านะเดี๋ยวลูกค้าผมร่วงหมดหัวนี่เราจะรับผิดชอบยังไง โดยเฉพาะเรื่องอะไรสีผมน้ำยาดัดเนี่ย นะครับค่อนข้างจะต้องระมัดระวังนะโดยเฉพาะลูกค้าที่ผมบาง นะครับน่า ต้องให้ความสำคัญนะต้องดูนะครับถ้าตัดซอยได้ก็ตัดซอยแล้วก็ไดนะครับบริเวณผมส่วน ด้านบนเนี่ยเอาเป็นว่าทั้งศีรษะบาง นะครับถ้าลูกค้าแพ้ ก็ไม่ต้องใส่มูส ในการก่อนไดนะ ครับแต่ถ้าลูกค้าไม่แพ้แข็งแรงค่อยใส่มูสใส่อานผมช่วยในการอะไรยึดเกาะรอนให้ผมอยู่ทรงไม่ว่าจะเป็นให้โคนไม่ว่าจะเป็นตรงบริเวณปลายผมโคนผมให้อะไรตั้งอยู่ทรงทั้งวันนะครับให้ระวังนะครับแล้วก็เดี๋ยวช่างใหญ่จะ เป่าแห้งนะครับเป่าแห้งแล้วจะเช็คทรงดู นะครับเป่านะครับเป่าแห้งก็คือเป่าซ้ายขวาซ้ายขวา2-3 รอบแห้งแล้วทรงนี้นะครับอย่าเพิ่งไปเน้นใดอะไรมากมายนะ ครับก็หลังจากเราตัดเสร็จแล้วเราก็จะเช็คผมดูนะ เช็คจอนดูนะซ้ายขวาเท่ากันหรือไม่ ฝั่งนี้ผมเห็นว่ายาวกว่าฝั่ง ซ้ายนิดนึงครับแล้วก็ตัด point cutting แล้วก็อะไร ลดตอออกนะผมตรงนี้หนาเห็นไหมตรงนี้หนาก็พยายามลดตอออก half scissor หน่อยๆนิดๆค่อยๆลงเทคนิคนะ ครับ ตัดให้อะไร บางผิว ซอฟๆหน่อยอะไร ถึงผมจะบางนะครับแต่ว่ามันจะหนาจุดจรเนี่ย เราก็ทำให้มันบางผิว นะครับให้พี่เขาสวยไปถึงเดือนมิถุนา ประมาณ3 เดือนนะ
ขอบคุณค่ะ
ครับแล้วก็ค่อยหวีดู ตรวจหลังใบหูนะทุกครั้งที่ช่างใหญ่สอนจะอะไรให้ตรวจหลังใบหูนะว่ามีอะไร มีผมไปซ่อนอยู่ไหมไปขดอยู่ไหมไปนอนอยู่ไหมลากออกมาตัดให้หมดนะลากเจอไหมเนี่ยเห็นไหม นี่เจอแล้วใช่ไหมเจอแล้วก็ตัดพอยออก นะครับ พอยออก อ้าวสวยแล้วทีนี้ มาดู หลังใบหู นะครับ ตัดเสร็จนะครับขึ้นทรงสร้าง pattern สร้างฐานทรงเรียบร้อยแล้วเป่าแห้งลงเทคนิคนะครับก็ลงเทคนิคยังไง ก็มาลงเทคนิคมาทำให้ผมมันบางตรงผิวตรงไหนตรงนั้นนะครับผมบริเวณนี้ตรงนี้หนาเห็นไหม ตรงนี้บาง เพราะฉะนั้นตรงนี้ควรจะอะไร ควรจะ บางสไลด์บางหน่อย half scissor ออก นิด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 พอ เบรก เบรกเอียดเลยพอ เดี๋ยวมันบางเกินให้มัน balance กันนะครับขวากับซ้ายให้ balance เท่าๆกันเพราะว่าอะไรตรงนี้ไม่มีผมเลยไหมเนี่ย ฐานตรงมันเว้าไปเนี่ยหางเต่าไม่มี มามีผมบริเวณด้านซ้ายกับด้านขวาเนี่ย ค่อยๆไปนะครับ นะ ครับ ตรงไหนหนาอีกตรงนี้เนี่ยตรงนี้หนาเนี่ยเห็นไหม นี่หนาแล้วก็อะไรพอยเก็บฐานก่อน เก็บฐานทรงก่อนแล้วก็อะไร สไลด์ freehand นิดๆนะครับ เราใช้ฟันปลาก็ได้นะแต่ว่าต้องเอียงฟันปลานะครับเอียงฟันปลาแบบนี้ ค่อยๆสับเบาๆออกประมาณ 2% 5% นะ อย่าเยอะนะครับมันเบรกไม่อยู่นะ ถ้าเบรกไม่อยู่มันจะบางมันจะสั้นนะ โกยๆไปหลังบ้านนะหรือไง เอาหัวทุยไหมเอาทุยทุยแล้วสวยแล้วไปค่อยๆ ไป หวีลากมาเช่นเดิมผมหลังไม่หูเนี่ยตรงเนี้ยมันชอบไปซ่อนอยู่หลังไม่หูใช่ไหมพับลงมาก็ได้เนี่ยพับลงมาแล้วก็อะไรเห็นมันยาวๆไหมเนี่ย ยาวๆไหมเนี่ยตัด ออก พับหูนะครับ point เลย point cutting นะครับ สวยยังตัวนี้หนาไปหน่อยนิดนึง ดูแล้วเหมือนไม่มีอะไรให้ตัดนะ ศีรษะนี่นะ แต่เราเป็นช่างเราจะมองออกนะว่าควรจะ ตัดทรงอะไรนะครับควรจะ ลงเทคนิคอะไรบ้างนะครับช่างเป็นช่างต้องรู้นะ ไม่ใช่มาก็ซัดทรงเสยเลยคว้านหูอย่างเดียวนี่เหลือแต่หน้า นะครับ ก็พยายามดูหน้าลูกค้าด้วยออกแบบด้วย ดีที่สุดก็คืออะไร ถามลูกค้าว่า คุณพี่ทรงนี้เอาไหมชอบไหมรับไหม ทรงทวิกกี้ทรงบ๊อบเทบ๊อบทุยอะไรพวกเนี้ย ทรงที่มันมีความเป็นไปได้นะครับ ไม่ใช่ลูกค้า ส่งทรงเสยยาวหรือทรง ฟาร่ามาเงี้ยช่างบอกทำได้ครับพี่มันไม่ได้นะ เอาความเป็นจริงว่ามันทำไม่ได้ วัตถุดิบเราไม่มีอ่ะ เราจะไปทำได้ยังไงตรงนี้หนาไปหน่อยสไลด์อีกสไลด์ได้อีก นะครับ ค่อยๆนะครับค่อยๆ half scissor นะ half scissor นะครับ ถึงกรรไกรเราจะแพงขนาดไหนแต่เราถ้าเรามือเราหนักเบามือเราหนัก มันไม่ทำเทคนิคไม่ได้ลูกค้าจะเจ็บนะ นะครับ ช่างใหญ่ใช้กรรไกรนะครับคู่ละ10,000 บาทนะ เป็นยี่ห้ออัตสึเหล็กของญี่ปุ่นนะครับเพราะฉะนั้น ช่างใหญ่ก็จะลงเทคนิคได้แบบ นุ่มนวลนะครับลูกค้าไม่เจ็บนะ มันจะไม่กระตุกนะครับสำหรับการตัดผมนะครับแต่ละเส้นนะ ว่ากันด้วยเป็นเส้นนะเป็นมิลเป็นเซนนะ ทีนี้ก็มาดูซ้ายขวาสวยหรือยังดูนะครับสวยหรือยัง ข้างหน้าก็พอแล้วนะทีนี้เดี๋ยว ช่างใหญ่จะไดให้ดูนะครับ บริเวณท้ายทอยเนี่ยหมุนลงนะไม่ต้องดันไม่ต้องงัดขึ้นนะครับ ทุกทรงนะครับไม่ว่าจะเป็นผมผู้ชายผู้หญิงนะ พยายามกดลงนะครับเบาๆเบาๆเบาๆ นะครับ เป่าลงครับเป่าลงไปเพื่ออะไรครับ เพื่อให้ผมมันทิ้งธรรมชาตินะครับ ไม่โก่งตัวขึ้นมานะครับจำไว้แม่นๆนะ จำไว้ตลอดชีวิตนะครับสิ่งที่ช่างใหญ่สอนก็คืออะไร จำไว้ นะ แล้วก็ค่อยชั้นที่สองค่อยหมุนนะครับ ค่อยหมุนนะครับค่อยดันโคนขึ้นมา เพื่อให้อะไร เพื่อให้มันยกทุยไง หมุนนะครับหมุนมาเลย ค่อยๆหมุนมานะครับหมุน ชั้นที่สองชั้นที่สาม ชั้นที่สี่ ชั้นที่สอง ชั้นที่สามชั้นที่สี่นะครับ ด้านข้างเนี่ย ข้างๆหมุนเลย หมุนไป หมุนไปเลย หมุนไปเลย หมุนไป หมุนไป
โหตัดบอก
นะครับหมุนนะครับหมุนไปเลย
ร้อนคนลมเย็นลมถ่ายโหดังมากเลย
หมุนไปเลย ครับหมุนไปเลย
พูดแล้วก็ตะโกนมา
ด้านข้างเนี่ยนะครับปัดไปด้านหลังบ้านเลย นะครับ ตั้งแปรงนะครับตั้งแปรง ตั้งแปรงแล้วก็หมุนกลับไปด้านหลังนะ ครับ ตั้งแปรงนะ หมุนกลับ หรือว่าเรียกอีกชื่อว่า ไดปัดไปด้านหลังนะ ครับ
อะไรนะ ฮะ
ดูดาว
ส่งครูดาว
แล้ว
ส่งครูดาว
ที่ตัว
ครูดาวคือเป็นพระเอกใช่ไหม ส่งครูดาวที่วัดทองเสใช่ไหม เป็นคุณครู
ด้านหลังครับพี่ความยาวผมเอาสั้นขึ้นมานิดเดียวนะแล้วก็แต่งเป็นรูปตัวยูแล้วก็สไลด์ มุมด้านขวากับมุมด้านซ้ายนะครับ ที่
สงสัยเขานี่เฉพาะกินเข้าไป
ไม่มีผม นะ บริเวณเนี้ย
ยาว
ไม่มีผมเห็นไหมผมย้อนมันบางอยู่แล้ว ผมก็เลยสไลด์ด้านซ้ายกับด้านขวา
ตรงไหนก็ตัดไปเถอะลูก
เพื่อให้มัน soft นะครับแล้วก็ยกความทุยขึ้นมาอยู่ระดับกลางใบหู
เอาเดี๋ยวใส่หล่อๆดีกว่า นะ แนวสไตล์อย่างเงี้ย
นะครับนี่คือความทุยนะความทุย
สไตล์พวกแบบเนี้ย
นะครับแล้วก็จอนแล้วก็เปิด
หล่อดูดาว
เออ
ข้าง
เอามาเอามา
ดาวตรงนะดาวน้องคุณ
อ่า
ครึ่งใบหูนะครับให้มันกระชับทรงหน่อยให้มันสวยมีรูปมีทรงขึ้นไปประมาณสัก3 เดือนนะครับผมจะใส่แว็กนะครับให
ไม่เอาทรงคล้ายๆนี้แล้วกันแต่ไม่เอาลานดิน้เพราะมันโบราณ
ลูกค้านะ
ทำไมลูกคุณไม่เอาทรงนี้ยายชอบเนี่ยที่ช่างบอกเนี่ยอันเนี้ย
ครับแล้วก็ นวด
อ่
ดื้อเลย
ขย้ำนะครับขย้ำ
า
นะเหมือนคล้ายๆกันนั่นแหละแต่นั่นมันสูงไปเนี่ย
ขย้ำ ขย้ำนะ สเปรย์ใส่ได้นะฉีดใส่นิ้วมือแล้วก็มาจับไปปลายได้นะครับอย่าฉีดใส่ศีรษะลูกค้าโดยตรงนะ เนื่องจากอะไรสเปรย์นะครับทุกยี่ห้อเนี่ย เขาจะมีอะไร เขาจะมีวัตถุไวไฟ ป้านั่ง นะครับแล้วก็สเปรย์ฉีดได้ตอนไหนฉีดใส่นิ้วมือได้เนี่ยอย่าฉีดใส่อย่างนี้นะ มันจะไปทำลายรากผมนะครับทุกยี่ห้อเห็นจะมีวัตถุไวไฟเห็นไหมเนี่ย มีแอลกอฮอล์นะแอลกอฮอล์จะตัวทำลายรากผมนะครับ สมัยก่อนเนี่ย วัยรุ่นนะครับเขาจะไปอะไรจะไปเที่ยวที่ RCA เขาจะฉีดอัดสเปรย์ให้แข็งโป๊กอยู่ทั้งคืน แต่พออายุ30ผมร่วงหมดเลย บาง ไม่รู้ตัวนะครับเขาเพิ่งมาบอกช่างใหญ่นะนี่ช่างใหญ่เอาประสบการณ์จริงของลูกค้ามาให้อะไรมาให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับเนี่ยนะครับอยู่ที่ว่านางแบบนะ เขาจะเอาแต่งจัดทรงซิ่งไหมหรือเอาผู้ใหญ่ผู้ใหญ่นะครับ ถ้าเอาผู้ใหญ่ผู้ใหญ่เสยๆมาหลังบ้านนะครับ เสยๆมานะครับ ไม่ต้องมีแสกไหมหรือจะเป๊ะๆหน่อย เดี๋ยวเป๊ะๆหน่อย
เป็น
เป๊ะๆหน่อย นะครับโอเคแล้วก็โกยๆมาหลังบ้านนะ จัดทรงด้วย finger นะครับก็คืออะไร นิ้วมือเรานี่เองนะครับ โกยๆมาหลังบ้านนะเนี่ย โกยๆมาให้อะไรให้มันมีความทุยนะทุยสูงๆเลยนะครับตอนเซตตอนตัดอะไรทุยกลางนะครับตอนเซตทุยสูงเพื่ออะไรยก shape ทรงนะครับยกความทุยของลูกค้าขึ้นไปให้มันเบ้อๆให้มันเด่นๆนะครับ ให้เห็นทั้งลำลูกกาเลยว่า นางแบบคนนี้เนี่ยไปตัดผมที่ไหนมาวะ มันเวอร์มากเลยไอ้ทรงทุยเนี่ยมันทุยเวอร์เวอร์เนี่ยให้เขาถามหาช่างหน่อยนะครับ จัดทรงเองนะครับ ตอนเช้าๆนะครับพี่ก็เป่าแห้ง เป่าเสยๆมาแล้วเอาแว็กเอาสเปรย์จัดทรงเองก็ได้นะเพราะอะไร จัดทรงไปจะด้านซ้ายด้านขวามันก็เป็นทรงเพราะมันได้ทรงแล้วนะครับ เสร็จดึงดูใช้มือดึงนะครับฉีดใส่มือแล้วก็ดึงนะครับ เส้นสเปรย์ก็จะไปเกาะที่ปลายผมอย่างเดียวจะไม่ไปสัมผัสที่ รากผมนะหรือว่ามันจะไม่ซึมเข้าไปที่เส้น โคนผมนะเนี่ยประมาณนี้ นะครับก็ค่อยๆทำไป นะครับความทุยนะครับค่อยๆทำไป ตรงนี้ก็ขยี้ขยี้ให้มันยุ่งๆให้มันต่อเนื่องให้มัน connect ให้มันเชื่อมนะครับระหว่างผมอะไร ผมส่วนด้านท้ายทอยกับจุดทุยเนี่ยนะครับให้มันมั่วๆซั่วๆกันอยู่ตรงนี้นะ ยุ่งๆไว้นะครับ ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า texture นะครับ texture คืออะไรแปลว่าริ้วลายนะครับริ้วลายลายเส้นนะ ที่อะไรที่ มัน วิ่งตามศีรษะลูกค้าไปอย่างเนี้ย ตรงไหนบางตรงนี้บาง ตรงนี้บางแล้วก็ฉีดใส่นิ้วมือแล้วขยี้ขยี้ ขยี้ให้มันเป็นธรรมชาติให้มันต่อเนื่องให้มันก่อๆกัน นะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับนางแบบคุณพี่ อะไรนะพี่
เจ็ด
เนตรนะครับที่
แล้วก็ซอยผมหน้า
พี่เนตรอุบลธานีนะที่อนุญาตให้ช่างใหญ่ถ่ายวิดีโอสอนผมลง YouTube เพื่อเป็นวิทยาทานธรรมทานนะ ก็ขอให้อานิสงส์ของการเป็นนางแบบนะครับ
เอาทรงนี้เหมือนกัน
มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืน แล้วก็ขอให้กินอิ่มนอนหลับนะครับ ทำธุรกิจอันใดก็ขอให้สำเร็จนะครับประสบความสำเร็จ ซื้อหวยก็ขอให้ถูกรางวัลใหญ่ๆนะ
สาธุขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่ง
ครับ
เช่นกัน
แล้วก็ขอให้เดินทางกลับบ้านปลอดภัยนะครับ ครอบครัวก็ขอให้มียศมีตำแหน่งที่ใหญ่โตนะครับ ประมาณนี้ก็เพียงพอแล้วนะครับสำหรับการจัดทรง นะครับ ตรงนี้ก็ยกขึ้นไป
อืม
ยกให้มัน ทุยๆนะครับทุยๆหน่อย นะครับเอาให้เดินนะครับเดินผ่านตลาดยิ่งเจริญเนี่ย ให้คนเขาเหลียวมองนะครับ
จะกล้าเดินไหมเนาะ
ไปขึ้นรถไฟฟ้าเนี่ยนะครับคนเขาจะแอบมองนะ
จะกล้าเดินไหมเนาะ
ว่ามันไปตัดผมที่ไหนมาวะคนเนี้ย นะครับชมแล้วก็ช่วยช่างใหญ่กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างใหญ่นะครับแล้วก็ส่งต่อความรู้นี้ไปให้ช่างตัดผมรุ่นน้อง ที่กำลังหาเทคนิคอยู่นะครับวันนี้ลาไปก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ